ตัวนี้บ่
เลย
400 บาท
ตัวถึกๆแน่มีบ่
มี
เอาซ้ำมันเขาเจ้าเคยใช้แน่นี่นะ ตัวนี้นะเท่าไหร่ก็
300
เด็กโอ้ยมีเป็นร้อยพุ่นจักนี่
แม่น 100 โต
ร้อยตัว
เอาสองถุงหรือถุงหนึ่ง
บ่เอาสองถุงเพิ่นว่าสองถุง
ได้
แล้วก็นี่สีแบบนี้
ของเลเยอร์สีทาไหมบ่
โดย ตัวนี้มีแล้วปะ แต่ว่าเจ้าของเฮือนว่า
สิไปดุดอยู่ มันสิตกอยู่บ่นี่นะ
แต่ว่า จะได้เจ้าโทรถามพ่อเพิ่นแหละ
เป็ดลายก็มีอยู่เจ้าคือบ่โทรถามเบิ่ง
เพราะว่าพ่อเพิ่นเว้าทำนั้นแล้วก็เลยบ่โทรเลยว่ะ
อันเพราะว่าตัวสังกะสีแล้วบอกคำนั้นน่ะนะคือข่อยเว้าแหละแต่ว่าเพิ่นก็น่าจะบ่ฮู้ดอกว่า มันสิเหลือออกมาจักแมตจักแมตสินะหรือว่าพอเราตั้ง
นั่นต่อก็ได้ดอกมันก็มีตัวเหลือมันเหลือ
จะมาต่อเอาบ่ได้เจ้าบ่ได้ซีเรียสว่า ต่อหยังก็บ่เป็นหยังต่อก็สิเป็นหยัง ต่อก็พูด
แต่มันบ่พอบ่
ฮะ
มันชัน
มันบ่พอ
ต่อเฮาก็ผูกตัวต่อมันก็อยู่ทางหลังพู้นเนาะ
ตัวยาวนี่มันบ่พอว่า3แผ่น
พอแต่ว่าความยาวน่ะบ่ได้ความยาวออกสินะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เปิดภาพ ขึ้นมากะล่างรถทันสมัยว่าซั่น เสียง สีดน้ำปัดปาดอยู่เนาะปาโธ่ จังไดจะรถเฮาบ่ล่างบ่ทางนี้เนาะ <laughs> ส่วนหลายมีแต่ล่างเอาเองพี่น้องเนาะบ่ได้สู่ มา
มันเลยมันบ่มีขี้ตมเลยเด้
ล่างน้ำเพิ่นปานใด
มีแต่ขี้ฝุ่นติดซื่อๆบัดนี้เนาะ
แม่นๆบ่ได้คอยดอกบาดนี้เพราะว่า มันแห้งแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้อันว่าพากันบืนค่าขี้ตมในเฮือนสตาร์ดอกเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้
โดยเอาสบายดี เป็นจังไดแหละทางช่อง YouTube น่ะใกล้สิผ่านแล้วบ่
ยังอยู่เนาะหากมีคนติดตาม155คนแล้วก็ชั่วโมงนั้นหาก็ได้470
ผู้ติดตาม 155ชั่วโมงรับชม70
แม่ 470
470โอ้แสดงว่าชั่วโมงได้ใช่สิไปกว่าเนาะ แต่ว่าคือว่าได้ชั่วโมงมันบัด 4,000 เนาะ
แม่ 4,000 คนติดตามบัดว่า1,100
4,000 ชั่วโมง ผู้ แมนผู้ติดตาม 1,100 เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ช่วยเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจเพิ่นแน่
มาติดตามให้ในเด้อเนาะมารับชมคลิปให้แน่พี่น้องเอ้ย
ติดตามให้เพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย บ่าวสมจิต Channel เนาะ
แม่นเป็นกำลังแรงใจให้แน่เนาะ
โดยเอาถ้าว่าอยากให้มีผู้ติดตามก็จับกล้องนี่ให้คอยก็
โดย
สิพาขึ้นทางเฮือนสาวต้าเพิ่นผู้ใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็ได้รับหน้าที่ มอบหมายเนาะอะไรก็ได้ เรื่องเฮือนครัวเนาะสาวต้าบ่าวนมลาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาแวะใส่น้ำมันอยู่ปตท.เนาะแล้วก็เอ้าเปิดคลิปสิไปซื้ออุปกรณ์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้เบิ่งได้ชมนำกันซะก่อนว่าซั่นเนาะว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเบิดไป จักพันจักพันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ถ้าติดตามรับชมนำกันอยู่ทางห้านอุทุมพรก่อสร้างเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่จิตบ่แสนก็กลับมื้อนี้เพิ่นว่า ตอนนี้หากลังฮอดบ้านนาไซเพิ่นว่าเนาะมักเผาใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เพลงบ่าวต้าก็ได้ สาวนาไซเนาะมักเผาใหญ่ เพิ่นว่ากลับมาแล้วบ่หยอกบ่จิตเพิ่นอยู่อย่าลืมของต้อนเด้อว่าซั่น <laughs> ไปซะจังซั่นก็ สิไปซื้ออุปกรณ์กันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้มันสวยแล้วเขาลุงสร้างเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดยันเพิ่นอยากมุงเนาะ ไปติดตามรับชม นำกัน โอเคสิ
โจยก่อนสบาย
โดยเนาะสบายดีสบายดี ไปก็เดี๋ยว
ยัง ซื้อสีข่อยบ่
โอ้ สีเป็นสีเป็นอย่างนี้ เรื่องที่ได้ชื่อได้เนาะ <laughs> โดยสบายดีเนาะ เนาะ
ซื้อยังไงมันนี้
มีเบังเดอร์ มีบานพับแน่ มี
บ้านผับนี้ใส่ประตูหน่อยมันบ่
กลางเนาะแมต 80 แม่นๆนี่นะน้อยธรรมดาเฮานี่แหละ
กลางบ่ ใส่ทั้งนี้ก็ได้
นี่
พอดีงามแผงหนึ่งจะมี3อัน
แผงหนึ่งสามอันเลยบ่เนี่ย
โดย
อันจะเงินน้องเนี่ย
อันละ120 บาท
ใครอยู่ฉันเนาะ
110 บาทแต่บ่เนาะ
ร้อย
ต่อราคาพร้อมได้บ่ได้
ได้ได้ได้
อันหนึ่ง
เลย
ก่อนเด้ออันหนึ่ง
ในก้อนเนื้อได้ใส่บ่
ใช่อยู่อันนี้ ยาวได้ตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้แหละ เรือนครัวนะอะไรกัน
บ่ได้
ฮะ
แม่นหยัง
จังหวะ มันต้องได้ใช้ได้หลายก่อนนี่ก็ได้เนาะ ยันว่าบาดลูกบิดมันบ่นี่เนาะมันบ่ดี
แม่นหลอกไว้
อันหนึ่ง บัดนี้ ลูกบิดบาด
ลูกบิดทั้งนั้นเลย นี่ไงมือจับได้ใส่บ่
ต้องได้ใช้เลยเนาะ
ใช่ฮะ
เอาธรรมดาสามัญเท่านี้แหละนี่
อ่า แบบนี้บ่
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวนี้ราคาสิลดลงมาอีก
โอเคเอา
<laughs> ก็ใช้ดี
เนาะ
ราคาน้อยแหละโอเคครับ
คือกันแบบเดียวกัน
<laughs> เอาเนาะราคาลดเลยโอเคแล้วเตือนภัยอยู่เนาะแล้วอูดดำก้นปื้อ นี่ได้ค่ะ
ตัวนี้บ่
เลย
400 บาท
ตัวถึกๆเนี่ยมีบ่
มี
เอาซ้ำมันเขาเจ้าเคยใช้แน่นี่นะ ตัวนี้นะเท่าไหร่ก็
300
อันเด็กโอ้ยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไหลรุ่นให้ตื่ม
ใครอยู่ฉัน
เลิกเลยเดี๋ยวหาไหลรุ่นให้
ยากา
เอายังเพิ่มไหม
สี่
น็อต น็อตได้เบิ่นเนาะ
น็อตอัน น็อตยิงอันน็อตมุงหลังคาเนาะ น็อต 8นะ
อืมกระเบื้องบ่
บ่ลูซิ่ง
อะลูซิ่งอ๋อ
อารุซิ
เอา
ยิงใส่เหล็กใส่ไม้อะ
ไม่
ยิงใส่ไม้
สองถุงพุ่นนะ
ใส่สองถุงเนาะเดี๋ยวให้ทางนั้น
โดย
ระบล็อกเด้
อาจจะ
เบิ่ง บล็อก8
อืม แบบใด
บ่จิตเอาแม่นบ่เวียดไปเอาล้อเข็นมาเจ้า ไปจ้ะ
เอาลายตัวบ่เฮ้ย
โอ้หลายเติบอยู่ เอามันยังสิมีอยู่ได้อันบล็อกยิงน็อตเบอร์8เนาะ
นี่แหละใส่สว่านเอานะ
โอ้ บ่นี่ก็ได้ โอ้ยยัน
หรือว่าหั่นเอาก็ได้
หันมาก็ได้ โอ้ไฟสิขึ้นนั่งให้บัดนี้
เอายังเพิ่มไหม
เจ้าขึ้นนั่ง
ได้เลย
อันตัวยิงน็อตอันตัวหันน็อตนั่นเบอร์8นะเนาะ
<laughs> อ่ากระเจยิงบล็อกเนาะ
หัวหัว
แม่นกระแจยิงบล็อก
บล็อกยิงกระเจ
หัวบล็อก
เพราะว่าเคยซื้อแล้วเทื่อนึงพอมัน เบิ่งก่อน
นี่ได้เสือเด้อใครอยากได้เอาไว้ขึ้นหลังคาตอนคืน
แบบนี้มันบ่
แม่นแต่ว่าเอาอันนึง
ได้
โอ้ยเสียดายแต่ว่าอันน็อตหกเหลี่ยมบ่มีเนาะน็อตเหลี่ยมน้อยๆนะ
กระแจหกเหลี่ยมบ่
บ่น็อตมัน
เขาไม่แต่เป็นกระแจ
บล็อกน้อย บล็อก
อันหนึ่งเนาะ
แม่นแล้วก็เอาอัน น็อตมันบัดนี้สองถุงบัดนี้
บ่เป็นกระเจได้แถวบ่
โดยเดี๋ยวนอนให้หันก็ได้เดี๋ยว
บ่ เพราะว่าช่างเพิ่นสร้างอันนึง
อ๋อ
นี่แต่เนาะ
ช่างเพิ่นสร้างอันนึงพี่น้องเนาะ
ยิงใส่ไม้หน่อย
โดยยิงใช่ไหม แล้วก็ สี
ประตูมันได้
ยังแหละ ถุงหนึ่งมันมีเป็นร้อยพุ่นจักนี่
แม่น100 โต
ร้อยตัว
เอาสองถุงหรือถุงหนึ่ง
บ่เอาสองถุงเพิ่นเอาสองถุง
ได้
แล้วก็นี่สีแบบนี้
ของเลเยอร์ สีทาไหมบ่อย
โดย ตัวนี้มีแล้วปะ
เป็นเคลือบเงาบ่อย
เบิ่งก่อนเด้อก็แม่นๆอยากเหลื่อมๆอยู่นะ
ถ้าเป็นอันนั้นเขามีแต่แบบนี้
โอ
ของเลเยอร์
้ เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อน
ยี่ห้อนั้นบ่มีเลยนะ
ยี่ห้อนี้บ่มีเนาะ
โดย
อย่างสั้นเอา อันนั้นมัน อย่างก็เทนเนอร์บอกเพิ่นเอิ้น
ทินเนอร์
เทนเนอร์
ทินเนอร์เอาเป็นแก้วหรือเป็นตุก
เอาแก้วก็ได้
แก้วเนาะเอาจะแก้ว
แก้วหนึง
ด้วย
แก้วใหญ่เด้อบ่
แก้วหน่อย
ใช่ๆ เบิ่งดู เอาซ้ำนี่แล้ว พอดีใช่ เอา
แก้วหนึ่งเนาะ
โดยแก้วนึง มันบ่พอจังว่ากันอีก
ได้
เพราะว่าน้ำเพื่อนเราก็ยังเหลืออยู่เนาะ
เอายังเพิ่มบ่
มัน บ่เด็กกระปูบ่ได้ใช้แล้วเนาะ ลูกบิด ก่อน เผื่อน็อตมันมีครบแล้วเนาะน้องเนาะ
แม่นแม่นน็อตมันจะแถมให้เลย
เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเบิ่งราคา
เพราะว่าสีเทนเนอร์บ่มีทำห้านั้นมีอยู่เดี๋ยวกลับลงไปเอาห้านั้น ให้เพิ่นไล่ราคาให้ก่อน บ่จิตโอ้กระแปงพร้อมได้เนาะ ต้องได้ใช้ได้นี่
ใช่แล้ว
แปลงเอาจักสองอันเนาะ
เอาตัวใหญ่บ่แต่ทา
บ่ บัตรตัวดิ้วมันไม่บ่ได้ในไปเลยเด้
อ๋อทาไม่ดิ้ว
เอาสองอัน
ใช่ไหม
คอยได้อยากได้แต่นี่บ่จิตนี่ เบิ่งไว้ถึกเลขเฮานี่ นี่ ล่างรถนี่
เนาะ ลายเด้
3,500 บาทเพิ่นก็สิลดอยู่เนาะ 3,500 บาทถ้าเป็นเงินกีบเบิ่งเด้อ
ลาด ตาย
หกหก ไล่ หก หกแปด โอ้สอง
ตัวได้เพิ่มไหม
นี่จำเป็นเงินกีบนี่2 ล้านปลายเนาะ
ตัวไหน
นี่ แม่นบ่ 3,500
เหลือแต่สามารถลดได้อีกไง
สามารถรู้ได้บ่นี่
แม่น
ลองเบิ่งดู
สรุปให้
อย่างที่บัตร มีเงินเนาะ
2,100,000
2,100,000อันนี้แบบล่างรถล่างอย่างเรา
แม่นเครื่องอาสีจะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยไอ้จะมีสายแล้วก็เครื่องสีด
แบบเป่าลบเป่าอย่างก็ได้เนาะ
ได้
หาดิ แบบล่างโอ้ตอบโจทย์เลยดีกว่ามาจ้างเพิ่นเทื่อ80 80 เนาะโอ้คัก
แม่นแม่น อาสีดแห้งเลยตัวนี้
เดือนออกจัดเลยบ่ตาย
เอาอันติดหนี้ไว้ก่อน
ได้
<laughs> ไปเนาะไปไล่เอาได้ก่อน
ไอ้ดอกจะตั้งห้านมันใจดี
<laughs> ให้ติดหนี้อยู่ <laughs>
สิ้นเดือนเอาให้
สิ้นเดือนค่อยเอา
ลุงเอาไปเลย
ให้สิจ่ายเป็นเงินกีบเด้อ <laughs>
ได้ได้
เดี๋ยวสิแล่นลงไปซื้อสีห้านนั่นอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางห้านเพิ่นมันบ่มีเพราะว่าเราต้องเอายี่ห้อเก่านะ จะว่าเอายี่ห้ออื่นไปทามันก็คนละเรื่องเลยเนาะ เพราะว่ายี่ห้อเก่าน่ะซื้ออยู่ห้านนั้นพี่น้องเนาะ แต่ว่าอุปกรณ์นี้ห้านนี้นี่แม่นใหญ่กว่าหมู่ในตลาดเซโนพี่น้องเนาะเป็นอุปกรณ์มาจากฝั่งไทยโดยตรงเลยพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นนั่นไล่อุปกรณ์ก่อนบ่จิต 745,000
โดย ในเงินกีบ 740,000
ถ้าเป็นเงินบาทก็
1,105 บาท
1,105 บาท 1 2 3 4 5 6 700,000 ไปโอเค ถ้าเป็นเงินบาท 1,105 บาทเนาะ เกือบล้านพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปอันซื้อสีก่อนแต่ว่าสีนี่แพงได้ ถังละพันปลายพุ่นได้สีนะ แพงเพราะว่าเคยซื้ออยู่ บ่แม่น 1,200 บ่สี เดี๋ยว ขอบใจเนาะ
ขอบใจได้
โดย
ขอบใจหลายๆ
ไป โดยสวัสดีเด้อ อยากได้สี
เอาจักป่อง
เอาปองนะ เพราะว่า ซื้อน้ำห้านเพิ่นเนาะมานี่มีเป้เลย <laughs> แบบนี้เนาะเนาะ คือแบบเก่า เบอร์เพิ่นนี่แม่น9909 4
ใจมันเงินบาทเลย
เงินกีบ
เดี๋ยวตามเด็ก
เจอ
คุณมาเรียนเงินใส่ ไปเรียนเงินใส่
แต่ละห้านเรทเงินบ่คือกันเนาะ
ล้าน 72 เอาน้ำเจ็ดถ้วนก็ได้
ล้านเจ็ด
72 เอาเจ็ดถ้วนก็ได้
ล้าน เดี๋ยวล้านเจ็ดสิบพัน 1 2 3 4 6 7 8 9 10 คือ มีปลายมันอยู่นะ
70,000
50 70ขอบใจพี่น้องเนาะ ว่าป้า <laughs> เอาอยู่นักนะสีเนี่ยฟองเดียว ธรรมดาพี่น้องเนาะ พันฝ่าย เกือบ 1,000เดี๋ยวนี้นะ670,000เนาะเพิ่นไล่670,000ก็พันกว่าพี่น้องเลย <laughs> เนาะเอาโอเคฉันเนาะฉันกับผู้ละ ขึ้นไปติดตามรับชมอยู่ทางบ้านทางเฮือนสาวต้าต่อน้ำกันเนาะบ้านนี้โอเคบอจิตเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาฮอด บ้านเฮือนสาวต้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย โธ่เนาะมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาได้พี่น้อง เมื่อวานนี้ยังบ่ได้เห็นเฮ็ดหยัง มามื้อนี้รถแปลงทางใหม่
เฮ็ดยามใดเนาะ
เนาะ
เลี้ยวไว้เนาะ
เจ้าว่าเพิ่นลักเฮ็ดกลางคืนจักเนาะ
ยันแม่นเถอะเบิ่ง
เอานี่เด้อชาวว่าเฮ็ดมื้อเช้านี่นะตอนนี้กำลังบ่ายโมงใช้เวลาจักชั่วโมงเฮ็ดนะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยพี่น้องจนฮอดปุ๊ ในบ้านทับปุ๊ป๊อด
แม่นว่าแนวอื่นเฮ็ดเนาะคนขุดเอา
มีแต่ห้อย มักจกนี่
มีแต่ห้อยหมากจก
บ่แบบมันเกินไปนะ มันเกินไปมือเดียวพวกนี้เฮ็ดก็เฮ็ดน้อยๆเองไทย
โอ้เป็นนั่น200-300คนยังคืออยู่เนาะ
มันป๊อดเนาะพี่น้องเนาะ
สามัคคีกันเลยบ้านเนาะ
เก่งๆพี่น้องเอ้ย
มาวันนี้ยังบ่เห็นเฮ็ดหยังอยู่
ป๊าด เก่งหลายยอมรับยอมรับ
นี่แล้ว
งาม กว้างกว้างคักอีหลีบาดนี่ป๊าด กิ้งไปเกือกไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปว่าแล้วก็มาฮอดแล้วกันเอ้ามือกล้องเฮาเจ้าอัน ถือทางนั้นก็ได้คอยจะถือตัวนี้เจ้ามอทางนั้นก่อนนี่ ป๊าดโธ่เนาะ เจ้าว่าฮอดอยู่จัก7 เมตรความกว้างนี่ แต่นุ่มได้เฮ็ดน้ำมูอยู่บ่แต่นุ่มนี่เนาะหรือว่าเราลักเฮ็ดกลางคืนจัก
เนาะเราจะต้องรักเฮ็ดเพื่อกลางคืนคันเดียวยังไง
เนาะโพดโพแท้ บ่ทำรถเฮ็ดกับ มันบ่ ตั้งไว้นะ
แม่นบ่ตารถ
มันบ่แม่น
แค่ห้อยส่วนกับห้อยจก
มันแนวจังว่า เบิดบ้านบ่เนาะ โธ่ เด้แต่นุ่มลักเฮ็ดกลางคืนบ่ มาวานนี่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังจักดิ มานี่แล้วแหละ โอ้ว่าแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเป็นหน่วยบ่ เอ้าสบายดีเด้อซั่น เพิ่นเฮ็ดจักโมงนี่คือว่าไวได้เป็นหน่วยก็ได้
แต่เช้า มันว่ามันหลายคนน่ะมันแล้วไว้
อ๋อ เอ้ยเนาะ ตาตีไปชื่อก็ว่าดอกนี่รถชุด
ลึกในทางเพื่อนอันนั้นเทกว่าแตะเก่า ทางไว้เขาเฮ็ด
ไวยอมครับ
ว่าคอยไปหาหน่อไม้เขาบ่ได้อยู่
มา
บ่อยู่เราบ่ได้เฮ็ดนำหมู่อยู่
เนาะ
บ่ได้เฮ็ดข้อยหาหน่อไม้
เอาของคนบ่มีหน่วยได้นะคนบ่มีหน่วยบ่มีกลมกองหยังได้
บ่ข้อยบ่มีหน่วยเด้ข้อย ยังบ่เห็นฮอดใบอันนั้นยังบ่เห็นฮอดปึ้ม
มีหน่วยเพิ่นให้มันเป็นความเพิ่นเด้เนาะ
มรกตสำมะครัวอยู่
จักมื้อใดเขาสิไล่หนีเราแต่ออกแต่บ้านนาเพกะลิ
เนาะ เจ้าบ่ได้อยู่หน่วยเจ้าบ่ได้เที่ยวทางนี้บ่ได้เพิ่นว่าฮะ
ขอถามผู้บ้านแล้วมื้อนั้นก็ขาม คือว่าเราอยู่หน่วยเก้าบ่
จังว่า
ประมาณหน่วยเก้านี่แหละแต่ว่าเราบ่ค่อยอันเข้าหมู่ปานใดเราเลยบ่จัก ก็ถามอยู่มื้อนั้นนะแต่ว่าเรื่องใบบิวนู่นนี่นั่นเจ้ายังบ่ทันมีเนาะ
ยังบ่เห็นฮอดใบสมัครครัว
เอาเนาะโอ้ทางเขาลุงทางไปพักผ่อน
ก่อน
เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิจกอ้างก่อนจ้ะ ว่ามีอย่างแน่พี่น้องเทรนเนอร์ตัวเก่ายังเหลืออยู่ติ
มันเป็นนี่บ่
บ่แล้วตัวอันผสมมันน่ะ
ตัวผสม
ตู้ขาวเด้
เออยังอยู่บ่
ข้อยก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนเนาะขวดน้อยนี่ก่อนเพราะว่าตัวนี้เฮาบ่ได้ผสมหลายดอกเพราะว่าผสมบ่ให้มันเหนียวซื่อ บ่ให้สีมันเหนียว ใบคัดเจ้าซื้อบ่
ใบคัด
ฮะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่ ฮะ เอาซื้อน้ำมันเวียดก็ได้จ้ะเพราะว่ายันว่า เจ้าเข้าไปซื้อน้ำมันเวียดเนาะแสดงข่อยก็ลือ บ่โทษเจ้าดอกจ้ะ
มันสิมีบ่ร้านเวียดเนาะ
โอ้ยหลายโพดอันใบอันคัดนะหินดอกหินเจียนะ สองโทกเนาะ
อืม
แล้วก็ อันนี้เนาะ เอายาใช้ก็ล้างไว้นี่มันจังบ่แข็ง จับคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะครบชุดคือเก่า เอาเนาะคือว่า บอกลูกบิดมีคือเก่าพี่น้องเนาะ
มันดี
คือ เบิ่ง มื้อนี้นะตัวนี้นะลายชิ้นกว่าตัวนี้แต่ว่าสู้ตัวนี้บ่ได้เนาะราคาเนาะ
สีขาวเนาะบัด
เฮ้ยใส่เพราะมันนั่นสิดอกแล้วก็ควันไฟอูดดำไปแหละ
บ่ได้
อันนี้ของลุงช้างเพิ่นตัวนี้เนาะ
ทาสีใส่แล้วมันก็แดงน่ะเนาะ
มักได้ก็เฮ็ดแล้วแหละ
ทาสีใหม่พร้อมเลย
ใส่ลูกบิดแหละ กลัวฮอดเฮือนนั่นน่ะ ผู้เพิ่นมีเงินอีกขนาดเฮือนครัวใช้ฮอดก่อนบิด โอ้ พอดีเป๊ะแล้วบ่นี่โอ้โธ่ สำเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเป๊ะ
เต็มที่แล้วข่อยผู้ใช้น็อตใช้กระแจเนาะสิบ่ท้องทางเนาะ
เออเนาะ
ลืมสว่านว่าซ้ำ
อ่ะ ฮะ
บ่ได้ถือชวัน
ฮะบ่ได้ถือคือช่างอันให้ชื่อบล็อกใช่
แล้วบ่ได้ถือ
คนจัดนั่นเองบ่ได้จัดให้ซ้ำ
บ่
กระแจเอาตอน
เออกระแจคือเก่าเด้อ
ใช่กระแจ
แม่น
เฮาก็ใส่บ่ลายพื้นมายิงต่อซ้อ
เออ
โอ้ยมันบ่ได้นับปานนั้น
จับ สีไว้ซื่อขันหันเพื่อเหยียบเข้า
มันเลยบ่ง่ายบ่ยากเนาะ
บัดนี้อุปกรณ์นั้นใช่บ่ใช่ก็เป็นถือมาโลดเฮาบ่จักดอก
พักเที่ยงบ่
พักเที่ยง แต่คือได้ยินว่ามันบ่อยากถึงใช่ป่ะ มันสั่นบ่
สั่น
สั่นก็ยามแล้วซ้ำจังกะสีเฮานี่แหละ
นี่นะ
ตัวยาวบ่
ตัว4 เมตร 5
ใช่ เพราะว่าที่แรกนั้นไล่กับเขาลุงช้างเพิ่นก็4 เมตร 70นะแล้วพอเพิ่นว่าเอา4 เมตร 5ตัวยาวแต่ตัวนี้4 เมตรถ้วน ก็บ่เป็นหยังดอกเบิ่งไปเบิ่งก่อนเด้อซั่น
มันเหลืออยู่
เออมันเหลือแห่งดีให้มันเหลือโลดพอได้อันมุงอัน ข้อเข้า แต่มันบ่พอเราค่อยอุกใจพอมันสิบ่มีเงินซื้อ โอ้
เดี๋ยวได้นี่เนาะ
โอ้ย นี่ก็ยังสองแผ่นผู้เหลือทั้งเหลือนะ
ตัวสั้นเนาะ
เออตัวสั่นเลย โอ้ คักอยู่ โอ้เนาะมอมอยู่
ไปก่อน ตัดก้อนน้อยให้
เพราะว่าตัวนี้นี่ ลุงช้างเพิ่นว่าไล่แมตร70 4 เมตร 70นะแต่ว่าแมตร 50ก็ได้อยู่เนาะเฮาก็เอาซ้ำสังกะสีเฮาแล้ว มันก็บ่ได้ขี้เล่ขี้ล่ายเกินไปดอก
จังจะเรียกยังเนาะชัวเห็นเนาะเขาบ่รอถ่าถาม
ฮะ
โอ้เวลาถามมันก็จบเลย
ถามก็บ่ชุดคือเก่าบ่ว่า ถามก็มีแต่บอกว่าเอาซ้ำสังกะสีคือว่าแหละฉันอยากต่อก็ถามเจ้าของเฮือนเพิ่น
ซีเนาะ4 เมตร 4 เมตร 50เนาะ
สิ
ออกไปพุ่นก็15เซนเนาะมานี่เด้
เออ
มานี่เรืออยู่35เซน
เออฉันว่าเจ้าของเฮือนว่าเออ
ไปดุดอยู่
เออ
ตกอยู่
รุดอยู่แล้วบ่กล้าเฮ็ด
เออแต่ว่า จะได้เจ้าโทรถามพ่อเพิ่นแหละ
บ่ได้โทร
เฟซไลน์ก็มีเจ้าบ่โทรถามเพิ่น
เพราะว่าพอเพิ่นเว้าทำนั้นแล้วก็เลยบ่โทรเลยว่ะ
เอออันเพราะว่าตัวสังกะสีแล้วบอกทำนั้นน่ะนะคือข่อยเว้าแหละแต่ว่าเพิ่นก็น่าจะบ่ฮู้ดอกว่าเออมันสิเหลือออกมาจักแมตรจักแมตรสินะหรือว่าพอเราตั้ง
ก็ได้แล้วมันก็มีตัวเหลือมันเหลือ
เออจะมาต่อเอาบ่ได้เจ้าบ่ได้ซีเรียสว่าเออต่อหยังก็บ่เป็นหยังต่อก็สิเป็นหยัง ต่อกับพูด
แต่มันบ่พอบ่
ฮะ
มันสั้น
มันบ่พอ
ต่อเฮากับผู้ตัวต่อมันก็อยู่ทางหลังพู้นเนาะ
ตัวยาวนี่มันบ่พอว่า3แผ่น
พอแต่ว่าความยาวน่ะบ่ได้ความยาวออกสินะ
อ๋อตัวยาวขึ้นพุ่นเนาะ
มันสั่น
คอนมันคอนสั้น
พอเพิ่นก็สิเว้าคือกันกับเจ้านั่นแหละเฮ็ดโลด
ข้อยก็ว่าจังว่านั่นแหละจังว่าต่อเอา
แนวใดมันงามบ่แล้วก็ได้เฮ็ดโลด
ยันทั้งพอเพิ่นเว้าว่าเพิ่นพอเพิ่นสั่งมาทำนั้นว่า
เพราะว่า เพิ่นก็บ่ฮู้หรอกว่าอันมันสิตกเท่านั้นเท่านี้สินะมันบ่ซ้ำเฮาผู้แทกดอก
อันนั้นแหละข้อยว่าถ้าบ่ต้ามาก่อนว่า
เดี๋ยวค่อยอัน
สั้นแฮงนี้
ถ้าเพิ่นให้ก็ให้ข่อยก็ได้ฉันเฮ็ดได้ เจ้ามักบ่สัตว์
ก็บ่มัก
ถ้าบ่มักแล้วเฮ็ดโลดมันสิเป็นจัง
เด้นี่ตัดตัวนี้โตตัดตัวสั้นมันเหลือ
แต่มันเหลืออยู่
เว้ากันอยู่กับช่างตัดเอาตัวนี้ก็ได้ดอก
อยู่เด้
ผู้เฮาไปเอาต่อก็
แต่สังกะสีก็มันนั่นเพิ่นก็ยังต่อเอาเนาะ
คำว่าสิเอาตัวนั้นน่ะมันร้อนมันบ่เข้า
ต่อก็สิเป็นหยังมันเป็นสีงึงพบลึก
แม่นว่ามันสิหัวสิหยังเนาะ ต่อขึ้นจนสุดพุ่นก็ได้ สุดไม้
โอ้ยมันเพื่อโพดลมมาปีนปึ๊บ
มันยาวโพด
เอาแต่70นี่ก็พอนะพอดีงามนี่70นี่
ประมาณตีนมันให้ฮอดกับตัวนี้บ่
เพราะว่าท่านที่โทรหาเพิ่นตอนนี้ยันเพิ่นนอนแล้วนะ ยันนั่นยันรบกวนเพิ่น แต่ว่าโอ้ยบ่ต้าก็ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็คือสีนี่ดอก เอาอย่างท่านเพื่อความสบายใจเดี๋ยวสิโทรหาก่อนจ้ะเนาะโทรถามเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยแนวใดมันงามเฮ็ดโลดเพิ่นว่าแต่ว่ามันพอแล้วก็ได้
อ้าว ถึงเวลาแล้วบ่สั่ง
เอาตามสบายเด้อบัดนี้เด้อ คือได้ยินนำกันนั่นแหล้วแนวใดมันงามเฮ็ดโลดแต่ว่าดังสีเฮามันเหลืออะไรก็เฮ็ดแล้วแหละ
ตัดใจ
เพราะมันก็บ่ได้ขี้เละขี้ร้ายหยังคล้ายๆคือกันกับเฮามุงหลังคาเฮาก็ยังได้ต่ออยู่แล้วแม่นบ่มันก็บ่ได้อีหยังพอลึกนะ
ได้ดอก
เพราะว่าตัวต่อพูดมันอยู่หลังพูด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะช่างก็บ่ได้เอาสวัสดไว้อีก
เวลาสวัสดิ์
หั่นเอา
หันเอา
บ่เป็นหยังดอกนะหั่นเอาข้าวเดียวก็ยังสิแล้วแหละ
เรือนข่อยมันอันนั้นไว้แล้วแหละมันต้องใช้หัน วางไว้ยังบ่ได้หัน
เอาตามสังกะสีเนาะ เอาตามสังกะสีเนาะ
ตามตัวใด
เอาสังกะสี450นะ
บ่แล้วเนาะต่อ
ต่อต่อกี่ได้
<laughs>
ต่อข้าวจะบ่มีอันหนึ่ง เอาไปใส่อันนั่นแหละข้าวอ่ะ
เอาอันนั้นหาไม้ตัวอื่นใส่บ่ได้บ่
ได้
ไม้ตัวยาวตัวหนึ่งเด้
นี่แหละไม่หมัดนี่แหละ
ไม้มัดอันนี้ มัน
เนาะ คุยกันเบิ่งปรึกษากันเบิ่งเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นยกให้เด้ ถือว่าเพิ่นบ่ได้ว่าจังใดเนาะบัดนี้แล้วแต่เจ้าของเฮือน
ตัดเอาไม้ยาวๆแหละขนมไม้ตัวยาวไม้นาซิบ
<laughs> โดยเนาะเอาสบายดีชาวตา โดยเนาะ จะไปลงกินเด้อบ่แม่นเบียร์ได้นี่
โดย
เทรนเนอร์ได้นี่ <laughs> นี่แต่ว่า
ดีเลยไอ
อันนี้นะตุก 1,600 นะ 1,600 ถ้าเป็นเงินบาทเอ้ยถ้าเป็นเงินกีบก็1,070,000เนาะ1,070,000 แม่นแต่ว่าตัวนี้นะ700,000 700,000 ปลายๆเนาะบ่ต้าก็จะได้บินจักไว้ใช่เลยพี่น้องเอ้ย
เป็นไป ฉันเป็นเงินบาทกับ1,000กับ5 บาท
แม่น1,100กับ5 บาทอุปกรณ์ตัวนี้นะ สู่ตัวนี้บ่ได้
ยังอยู่นะแกงหน่อไม้
จักแรกครับว่าจิตคอยกินแล้วไม่ยากดอก โอเคซะเนาะพอเวลานาทีก็ยาวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ตั้งแต่ชื่อเครื่องพุ่น พอมาก็ เพิ่นมุงเพิ่นหยังเลยอันนี้เพิ่นถามยันว่าบ่ให้โตบ่ให้หยังมีแต่ว่า โทรถามพ่อกับแม่เพิ่นก็ว่าเนาะแนวใดมันงามเฮ็ดโลดถ้าสังกะสีเฮาเหลือหรือว่ามักต่อก็ต่อบ่มักต่อก็เอาตามนั้น
ยังมาเป๊ะเบิ่งก่อน
ก็แล้วแต่เนาะ
มันก็บอกให้โตอยู่ยาวคอยบ่มั่นใจ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเนาะตามสบายโลดยันว่ายังของคาใจนู่นนี่นั่นน่ะนะ ก็โทรถามให้แล้ว เอาไปเป๊ะใช่แล้วบ่ใช่
ลงแอคชั่น
มันขี้ไล่แห้งอีหลีบ่เอาไปเป๊ะใช่เบิ่งก่อนดู ท่านได้เป๊ะใช่มอแต่ว่ามันขี้ไล่เลย
แค่เดียวก็แม่น
จะว่าเทกแล้วก็ยาแล้วฉัน
บอกว่า
<laughs> เนาะ
เพราะว่าถ้าถามนะเพราะสาเหตุนะเพราะว่าตัดแล้วแล้วมันสั้นเด้ อยากเห็นต่อคือสั้นแท้อะนะ
แม่นั่นแหละ น้อยๆว่าโอ้ยกระดุดอยู่เพื่อน แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คือสิมักงามมาแหล้วเนาะ ฉันกระดุดก็สิมีนะถามอยู่ดอกว่ากระดุดแท้เช่นะ
สั้นนี่ได้คำเฮาบ่นะสั้นแห้งนี่
สั้นลีว่าซั่นติ
เอาแล้วแต่วิชาการเด้อเฮ็ดเลย เฮ็ดโลด เพราะว่า เพิ่นมอบกรรมสิทธิ์หรือว่าเพิ่นมอบสิทธิ์ให้ชุมเจ้าเลยเฮ็ดโลด <laughs> บ่ตาก็บ่ชุดคือกันมีแต่ว่ามักแนวใดก็เฮ็ด เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบมุกขอบใจทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กหลายๆเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางพ่อตาเปลี่ยนสะพานบุญให้เนาะก็ขอขอบมุกขอบใจขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงลำๆรวยๆเนาะเดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนและก็ทางแม่อ้อยเพิ่นนำเนาะเพิ่นถือว่ารับค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงิน 17,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย